สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
เป็นสถาบันผลิตและพัฒนาครูที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
เพราะเราเชื่อว่าการพัฒนาการศึกษาจะต้องมีรากฐานมาจากการผลิตครูที่ดี และมีคุณภาพ เพื่อทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก
สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ มุ่งเน้นในการสร้างนวัตกรรมทางการจัดการเรียนรู้ มุ่งสู่การแก้ปัญหา และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
พัฒนาการคิดขั้นสูง ส่งเสริมสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์ และการบูรณาการสู่ท้องถิ่น สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ จัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีหลักสูตร 4 ปี เรียนในวิชารายวิชาชีพครู และวิชาเอก ฟิสิกส์ เคมีชีวะ และโลกดาราศาสตร์
มีการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย ทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม นำเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอน มีอุปกรณ์เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่พร้อมต่อการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักประยุกต์ใช้ในการสร้างนวัตกรรม และการวิจัย
นอกจากการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนแล้ว เรายังมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและสมรรถนะครบทุกด้าน โดยการศึกษาแหล่งเรียนรู้วิทยาศาสตร์ภายในมหาวิทยาลัยและนอกมหาวิทยาลัย เช่น การออกค่ายวิทยาศาสตร์ และการลงมือปฏิบัติจริงในชุมชนและท้องถิ่น เพราะเราเชื่อว่าการพัฒนาทักษะจะต้องเกิดจากการลงมือปฏิบัติจริง
การพัฒนากำลังคนด้านวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะการผลิตและพัฒนาครู ถือเป็นกำลังสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะทางด้านการศึกษา เพื่อให้ตอบโจทย์กับการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เรามีหลักสูตรที่ทันสมัย มีอาจารย์ที่มีประสบการณ์สอนและการทำวิจัยในระดับนานาชาติ เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนากำลังคนด้านการสอนวิทยาศาสตร์ และมีอาชีพที่สามารถประกอบได้ดังนี้ค่ะ
1. ครูในโรงเรียนและสถาบันการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชนการศึกษาขั้นพื้นฐาน
2. ครูในสังกัดอาชีวศึกษา การศึกษาตามอัธยาศัยและนอกระบบ
3. บุคลากรทางด้านการศึกษา เช่น นักปฏิบัติการวิทยาศาสตร์
4. นักวิชาการและนักวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์
และ 5. เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐและเอกชน
พวกเราพร้อมที่จะมุ่งมั่นผลิตและพัฒนาครูวิทยาศาสตร์ เพราะเราเชื่อว่าวิทยาศาสตร์สามารถทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อสังคมโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง